แม่บ้านเพิ่นปลูกกงยางครับ บ่ต้องเอาลงหรอวะ มีเสื้อเฮ็ดอย่างดีเด้พี่น้องเอามาจากสูตรพ่อช่ำ
เจอเห็ดละโงก
เสื้อเฮ็ดละโงกเฮ็ดผอเพิ่นว่า ผมปลูกในบ้านครับพี่น้อง ที่บ้าน2 ไร่ บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องครับ บ่ได้สร้างภาพ <laughs> นี่ปลูกแล้วครับหลานน้อยก็อยากปลูกนำ
โอ้บักลากระสีกโอ้
บักลาให้แม่สีกซะมันสิขาด โอ้ยระวังมันแตกเด้อลูก ระวัง ระวังอย่าให้เบ้ามันแตกเด้อลูกคนเก่ง
นอนลงนอน
ระวังลงลูก
โอ้บักลาก็อยากปลูกต้นไม้
โอ้ยลูกกู
เอาลงเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลิกโพด
มันเลิกโพด
อ่ะเอาอ่ะ บักลาจะได้ว่าบักลาปลูกกงยางไว้
เก็บเห็ดยามนั่นลูกเอ้ย
อนาคตข้างหน้าบักลาก็ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าเฝ้ากำ เคลียร์ลง มันในลานคนน้อยๆก็จะปลูกน้ำ
อยากปลูกป่า เหยียบ
ปลูกป่าเพื่อความร่มรื่น ลูกอย่าเหยียบลูก
พอละเอามัน
พอแล้ว
เก่ง
มื้อนี้พี่น้องผมก็ปลูกได้ปีหนึ่งครับ เพียงคอแล้วพวกนี้ ก็สิได้5 ปีมันสิบก5 ปีใหญ่แล้วครับ พี่น้อง กวงย่างนี่มันใหญ่ไว้แต่แล้วก็อย่างหนึ่งดินบ้านผมก็
พอแล้วลูก
คนหาร้านข่อยอยากปลูกแง่ ร้านก็เก่งแค่นี้นั่น โอ้ยก็ปัดปั่น
ปั่นทุบ กดใส่ลูก
อ่ะกดใส่ โอ้ยเก่งคักเลยพี่น้องเลยร้านผม นี่แหละเฮาปลูกฝังเด็กน้อยไว้แต่น้อย รู้จักปลูกอยู่ปลูกกินปลูก เสื้อเฮ็ดพี่น้อง โอ้ยเกิดบุตรก็บ่ถึงทางลูกกูเอ้ย ไปพ่อลูกเออโอ้ยเก่งคักโอ้ยสุดยอดสุดยอด ที่บ้าน2 ไร่นี่ปลูกกงย่างเบิดเลยพี่น้อง เอาใส่เกือบดีๆลูก
เปลี่ยนใหม่เป็นหยังลูกเปลี่ยนทางใหม่เป็นหยัง
สร้างมันอันคัดๆละงางสิละมันจังบ่หลุด
ใส่จัง
โอ้ยเป็นคักร้านข่อยเบิ่งเนี่ย4 ปีพี่น้อง
น้ำปั่นทุบเอาลงลูก
เอาลงลูกเอาลงลง
เออเดี๋ยวนี้เฮ็ดให้ทุบทิ้งเอาปุ๊บเคลียร์ลง
เกลงเกลง ปลูกฝังเด็กน้อยไว้แต่น้อยครับ ปลูกฝังลูกหลานเฮาไว้ว่าการปลูกป่าปลูกหยัง นี่ครับ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับอยู่ชั้นอนุบาลอยู่โอ้ยสอนอยู่เรียนอยู่โรงเรียนศูนย์เด็กอยู่เลย
มาลูก
ไปลูกอย่าเหยียบหลายลูก เฮ็ดเที่ยงๆแล้ว เออโอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องพอดีปลูก มึงแหน่พี่น้องผมปลูกปีกายนี่ อันนี้ก็เสื้อเฮ็ดคือกันครับ มึงแหน่ใหญ่ไว้กันนะโอ้สิบอกลูกมาแต่งกิ่งแล้วมันสิพุ่มโพด
เป็นกลางเท่าแป้งมันเป็น
เออให้มันใหญ่กว่าจักหน่อยก็จังแต่งเนาะเขาได้ปีเดียวนี่
มัน ล้ำยังไง จะดึงค่อยดึงลูกมันสิขาด
เนี่ย ค่อยจับลูก
เอาเบิ่งแม่สิตั้งให้เที่ยงๆเวลาจะเอาดินลงแล้ว
เอาดิลูกเออ โอ้ บ่ตายหรอกพี่น้องถึงว่าหากรถเพราะว่ามัน
เอาลง
เปียกอยู่แล้วนะมันชุ่มของย่างนี่เป็น ต้นไม้ตายยากเด้ ยางนานี่ตายยากเลยพี่น้อง
เวลาจะดึงเด้อ
น้ำท่วมน้ำอิหยังกะน้ำแช่น้ำท่วมบ่ตายได้ถามเพิ่นได้ใหญ่แล้ว เฮ็ดลูกเฮ็ดคนเก่งอย่าเฮ็ดอย่าไปจับอย่าไปหักมัน ไปไปไปเรื่อยๆหัวหลอนๆนี่ ยุ่งได้ลูก นี่ครับผมปลูกไว้ ขนาดมันขนาดตอมันผมไปเอามาเสียบไว้ก็ยังเป็นมึงเนี่ยตอผมไปถอนมาผมเห็นอยู่ตามทงตาม อันนี้ก็ใหญ่แหละพี่น้อง มึงไง ข้างหลังกับป้ายยางพี่น้อง
แล้วฟาวไปสิเอง
เดี๋ยวลูกน้ำลูกน้ำ
น้ำหาน้ำไม้ลูก
น้ำไหวอ้าวเอาลูกยืนทานเบิ้งแม่
ยืนถ่ากัน ตัวใดมันเป็นแปลนเลยสิ
นี่ครับ
ให้ปลูกดอก
ก็ปลูกบะฮุงใส่อัน ให้ทอไว้แม่บ้านผม มาช่วยกันปลูกป่าครับพี่น้อง ปลูกในที่บ้าน2 ไร่นี่ ให้ลูกเย็ดมันสิดีตาลูก อย่าเหยียบลงเหยียบลง เหยียบลง ผมให้แม่บ้านผมมันปลูกครับ ผมปลูกก็ได้อยู่แต่ว่าอยาก นำเสนอพี่น้องสิดอก ตีนเหยียบจักหน่อยก็พอแล้ว เหยียบไปแน่ บ่แน่นนี่อยาก สุดยอด ห่างกัน ผมบ่เฮ็ดห่างปานใดพี่น้อง ผมเฮ็ดห่างกัน4 เมตรนะ โอ้น้ำหวายได้ลูกพ่อเหยียบแล้วไง
น้ำหวายน้ำหวาย มันหวายพอ
มีหวายนั่นหวาย ว่างลูกน้ำหวาย
แกออกไปน้ำหวายลูกนั่นน่ะหวายสักลากนั่นมันคือไผ
ไม่แน่หวาย น้ำหวายนี่ต้นหวายพี่น้อง
มันเป็นพิษเถอะดิ
เป็นพิษคือหยังนี่
ไม่ต้องเอาออกเม็ดมันนั่น
เดี๋ยวลูกเป็นแปลนจังอันนี้ลูก
เขาบ่ให้ออกเม็ดตัวนั้นมันเป็น เม็ดของมันเขาปลูกมันติดมาน้ำโตมัน
เบิ่งลูกอันนี้คนเก่งเด้อแม่เอาตีนเคลียร์เลย
เอาออกมันตาย ยับออกยุงเนี่ยเร็วๆมึงยุง ยับไปลูก
มันอาจถีทุลักทุเลเพราะว่ามันเป็นนั่น ผมถาม ผมถาง อันนี้ไว้เลย สุดยอดจากเอียงจากเด้อ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาละ
น้ำไว้เอาไปหักไว้
มีทั้งต้นบักม่วงปลูกเสริมกันไว้พี่น้องเอ้ยต้นบักพร้าว
อย่าย่างไปน้ำไหล
โอ้ยน้ำลูกน้ำ พี่น้อง การปลูกนี่ก็ต้องฉีกถุงได้บ่ <laughs> ฉีกปลูกข้าถุง ต้นยางนาพี่น้อง ยางนา มีเชื้อเห็ด เห็ดระโงกพี่น้องบ้านบ่ต้องไปหา เก็บไกลล่ะ ผมไปรับมาจากศูนย์ เพาะชำ คำปะลาย ผมได้มา300ต้นพี่น้อง เพิ่นให้ซื่อๆพี่น้องฟรีโอ้ยเหยียบ บักทั่วแม่แล้วลูกเบิ้ง แม่ปลูกบักทั่วเสริมไว้ใน ป่าแม่อันนี้ ว่างน้ำเด้อ แม่ก็บ่ใส่เกิบบูทตัวนั้นเขียวๆนั่น เดี๋ยวมันเป็นจังไปลูก มองมันหกก็ให้แม่ปลูก ลงเลย สิเป็น แม่ก็บ่เป็นหยังดอก ปลูกอันไว้ในป่าเลยจังซี่ล่ะ เพราะว่าตามธรรมชาติมันก็เกิดตามป่าอยู่แล้ว กดลงแน่นๆแม่จ๋า แม่จ๋าเน่ะเด้โอ้ย <laughs> บ่กอกซับหัวเด้ <laughs> ข้างนี้ก็ต้นบักพร้าว ต้นบักเม็ก <laughs> ต้นบักม่วง ที่บ้านเนาะพี่น้องสมผสานโอ้น้ำหวายหลายๆเด่นที่มองนี่ละมองพ่อเหยียบน้ำหวายอย่าไปลูก
น้ำหวายลูกลมมันสิทุบใช่มือ
มันสิครบน้ำคันเขาเมื่อละคือให้
ลงออกบ่ได้ ระวัง
โอ้อยากเอาหญ้าจังหน่อยที่จริงมันต้องเอาต้นหญ้าบ่แม่ออกแน่นั่น
บ่ตาย
บ่ตายง่ายเด้ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดอ่ะ ผู้ใดปลูกบางอย่างตายนี่โอ้ย ตั้งแต่ธรรมดาธรรมชาติมันก็บ่ได้ เม็ดมันหล่นลงก็ เกิดเองอยู่แล้ว นี่ครับ ร้านก็อยากปลูกให้ได้เรียน ขวดลง
มดแดงโอ้คัน คันดำหลายแท้
โอ้หมดดำ ยางนา ยางนาเด้อพี่น้องบ่แม่นกระท่อมได <laughs> มันใบ
มด
โอ้ยใส่เดือน
เดือน
สร้างมัน
นี่ละมันสิงามดินแบบนี้
โอ้บ่งามจั่งใดมีแต่ใบไม้อะโลด เอาแม่ตีนเหยียบมันดูไหมพอละมั้ง เขาต้องเหยียบแน่นเด้ โอ้ยสุดยอดเป็นหลุมแนวนี้จังหน่อยฝนตก โอ้ตบมือแปะๆหลานข่อย ย่างตั้งพี่ก็ได้
น้ำมันสิ
น้ำหวายน้ำหวาย เอ้ย ภาษาใบเว้าวะเป็นอยู่เฮ้ยแย่แย่แย่อยู่ ปลูกไปไว้เจ้าเดี๋ยวมันสิอยากมาปลูกน้ำหวายได้ลูก แม่ตัดหวายถิ่ม คันมีบ่อยากให้พี่น้องหวายก็ดี ให้ตัดถิ่มแม่
เพิ่นบักหลาข้ามไปปลูกต้นพุ่นไป
ไปบางหลางย่างไปก่อนผุ่นไป
มันมีน้ำดอกตัวนั้นไปข้ามไปเลยไปปลูกเลย
ไป ข้ามไปเลย
ไปแก่อัน ถุงปลูกเลยไป
หลานก็อยากปลูกคักมึงแน่พี่น้องเอ้ย กกยางนี่ปลูกง่ายที่สุดพี่น้อง โอ้ยบ่ได้สัมผัสกันกับมือกับกล้องเฮ้ย พอไทยก็ดี เฮ็ดขนาดมันไง สีกก็สีกบ่ถือลายดอก
เดี๋ยวเอาสีกลูกสีก
บ่จักมุมสีกมันมีมุมสีกของมันเด้
มันแม่สีกให้บักหลาจังเอาลง
มันก็จับได้มันก็ฉีกอดเล็กน้อยมันมีอันมุมฉีกอยู่ได้พี่น้อง โอ้ยอย่าดึงคอมันลูก
อย่าดึงหันลูกอย่าดึงหัน เดี๋ยวแม่ตั้งให้บักหลาโกยลงครับ เอาลงเข้าไว้ลง
เอาลงบ้านลูกเอาลง ตั้งซื่อๆตั้งเที่ยงๆลูก
โอ้ยเอาหันอ่ะ
กดดินลง
ไว้ดิลง
บ่ได้ใส่ถุงมือเลยพี่น้องเลย
ข้าวใหญ่ข้าวโต
โอ้ยบ่เกิน3 ปีเท่า เห็นว่าปีเดียวห้องก็ยัง ย่างมาทางหลังโอ้ยต้นยางหลักไงแต่วันนี้
ต้นไม้ ยับ
โอ้ยอยากเหยียบร้านกูดิ
ได้ละ
ทำการปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยปลูก ไปตามหม่องนั้น เฮาอันนี้เลยล่ะ ปลูกไปตามที่ผมมัน ในบ้านกับผมถางป่าไว้นี่พอดีใบไม้มันอันนี้ลง มันก็งามแล้วพี่น้อง กกยางครับกกยางนะอันนี้ก็ดอกกระเจียว <laughs> โอ้ยติดเสียบไป เสียบไว้พัดลมละอัน ปลูกไว้อยู่ไว้กินพี่น้องเอ้ย เขาปลูกต้นมะฮุ่งไว้ <laughs> ทั้งโพนไอ้ต้นไข่นุ่นต้นนั้นเสี้ยนท่อ หลังบ้านก็คกไปด้วยแนวกินนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นบักลำไยพี่น้องลำไย เขาก็ลง สูงประมาณสัก70 เซนนั่นแหละ บักขามป้อมสุมหม้อบางอย่างก่อนนี่บางอย่างก่อนนี่ บักขามป้อม นี่ครับ เลาะหลังบ้านพี่น้องอัน อยู่วางนี่ก็เราปลูกบักถั่วไว้ มันพันข้อบักต้นบักฮุงแล้วบ่นี่ <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เขาติดตามตาแก้ว เขาชมตาแก้ว ถึงว่าช่องผมบ่มีสาระ แต่ว่าผมภูมิใจเสนอพี่น้อง โดยการปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกอิหยังก็ได้ ที่เฮากินได้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกพี่น้องเอ้ย ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ครั้งที่ 2 ครับผม